สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ อยู่ใน ป่านะคะ Skogen พาพลัง FC นะคะเข้ามาเก็บเห็ดนะคะ มาสำรวจป่าเห็ดกันนะคะ ตอนนี้เจอเห็ด Höst Kantarell นะคะ มากมายเลยนะคะ เป็นเห็ดหน้าใบไม้ร่วงนะคะ หน้าใบไม้ร่วง ตอนนี้อากาศค่อนข้างเย็นนะคะ ก็เต็มไปด้วยความสนุกสนานนะคะ ต้องขอขอบคุณพลัง FC ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังช่อง Kanlayapha Madam แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ชอบดูคลิปการเก็บเห็ดนะคะ ของประเทศ Sweden นะคะ ก็จะพาเพื่อนๆมาเก็บเห็ดด้วยกันเลยค่ะ มาดูกันเลย เก็บเห็ดให้เห็นเห็นกันเลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ เห็ดหน้าใบไม้ร่วงค่ะ ช่วงนี้อากาศจะหนาวเย็น เห็ดก็จะขึ้นเต็มป่าเลย มากมายเลยค่ะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ เห็ดเต็มป่าเลยค่ะ สนุกมากๆเลยเอาเพื่อนๆมาเลยมาเก็บเห็ดกับคุณนกเลยค่ะ เห็ดค่ะเห็ด Höst Kantarell นะคะ โอ้ยเต็มป่าเลย สนุกมากๆ เก็บเห็ดค่ะเพื่อนๆ เก็บเห็ด Höst Kantarell ตอนนี้ก็ยังอยู่ในป่าเห็ดนะคะ เก็บเห็ดกันค่ะ เห็ดค่ะ ตอนนี้กำลังสนุกเลยนะคะ ป่าสวีเดนนะคะ เป็นป่าหน้า höst นะคะ หน้าใบไม้ร่วงก็เห็ดก็จะขึ้นตามฤดูกาลแล้วก็จะขึ้นมากมายเลยค่ะเพื่อนๆ มากมายค่ะ มากมายเลยค่ะ มาเก็บกันต่อค่ะ